หัวใจเราเนี่ยนะครับเป็นอวัยวะที่ทำงานตลอดเวลานะครับถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจภาวะหัวใจวายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีอาการสำคัญสำคัญอยู่ สองสาม อย่าง เช่นว่าอาการเหนื่อยง่าย อาการเหนื่อยง่ายนี่ก็มักจะสัมพันธ์กับการออกแรงนะครับคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยยิ่งออกแรงก็มักจะเหนื่อยมากขึ้น ในบางคนที่อาการเป็นแบบมากๆนะครับอยู่เฉยๆก็จะเริ่มมีอาการเหนื่อยง่าย อีกกลุ่มอาการหนึ่งก็คือเจ็บแน่นหน้าอก ลักษณะสำคัญของเจ็บหน้าอกที่เกิดจากโรคหัวใจเนี่ยมีความเจ็บแบบตื้อๆเหมือนมีอะไรมากดทับส่วนน้อยที่มีอาการเจ็บหน้าอกแบบจี๊ดๆก็เป็นไปได้เหมือนกัน และที่สำคัญก็คือว่าอาการเจ็บหน้าอกเนี่ยก็มักจะเป็นค่อนข้างจะนาน โดยส่วนใหญ่โรคหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยก็เกิดจากเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอนะครับหลอดเลือดหัวใจของคนเราเนี่ยจะอยู่บนผิวของหัวใจมีหน้าที่นำเลือดนำออกซิเจนเนี่ยไปให้กล้ามเนื้อหัวใจ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในการนำส่งเลือดเกิดการตีบตันเนี่ยอาจจะมีไขมันไปอุดหรือว่ามีลิ่มเลือดไปอุด การรักษานะครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีอาการที่เราสงสัยเนี่ยก็ควรจะรีบมาที่โรงพยาบาล หลังจากที่มาถึงที่ห้องฉุกเฉิน คุณหมอก็จะมีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็มีการเจาะเลือด ดูว่าหัวใจนี่มีการบาดเจ็บหรือเปล่า ในกรณีที่สงสัยว่ามีภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบตันเฉียบพลันเนี่ยคุณหมอก็จะตามคุณหมอโรคหัวใจเข้ามาร่วมดูแลแล้วก็อาจจะมีการไปตรวจฉีดสีสวนหลอดเลือดหัวใจ เพื่อใช้ในการวินิจฉัย ในกรณีที่ว่าอาการไม่รุนแรงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะมีการให้ยาขยายหลอดเลือด ยาละลายลิ่มเลือด แล้วก็ติดตามอาการดูก่อน ถ้าเกิดว่าอาการดีขึ้นก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปสวนหัวใจ ปัจจัยเสี่ยงหลักๆของโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ เช่น ภาวะการสูบบุหรี่ โรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง อันสุดท้ายก็คืออายุที่มากขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนปัจจัยที่เราพอจะแก้ไขได้ก็คือ สี่ อย่างแรกนะครับ เราก็ควรจะเลิกบุหรี่ โรคประจำตัวต่างๆ เช่นเบาหวาน ความดันไขมันเนี่ยก็ต้องควบคุมปรึกษาหมอเป็นระยะ แล้วก็ทานยา คนไข้ที่ปฏิบัติตัวตามนี้นะครับ ก็มักจะป้องกันความเสี่ยงของโรคหัวใจได้มาก ถ้าเรามีอาการเหนื่อยง่าย เจ็บหน้าอกหรือว่าใจสั่น หรือเป็นลมที่ว่าผิดสังเกตนะครับ เราก็ควรจะกลับมาหาคุณหมอนะครับ เพราะว่าอาการของโรคหัวใจเนี่ยเป็นอาการที่ว่ามีความรุนแรงสูงนะครับ บางครั้งทำให้เสียชีวิตได้ โรคหัวใจส่วนใหญ่เนี่ยสามารถรักษาได้ ถ้ามาโรงพยาบาลทันเวลาอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ในช่วงนี้โรงพยาบาล Phyathai สองนะครับก็ถือว่ามีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ว่าเรามีโรคประจำตัวทางโรคหัวใจ แล้วเราไม่อยากจะมาโรงพยาบาล เราก็มีบริการให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ ในคนไข้บางรายที่มีความจำเป็นต้องเจาะเลือดนะครับ เราสามารถส่งเจ้าหน้าที่ไปเจาะเลือดให้ที่บ้านได้ แล้วก็สามารถที่จะสั่งยาแล้วก็ส่งยาไปให้ที่บ้านได้